เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันหน่อไม้เกิดใหม่เต็มเลยค่ะ ดูสิ นี่หน่อใหม่ๆเลย นี่ก็อีกหน่อหนึ่ง เยอะเลย นี่ เยอะเยอะเยอะ หน่อเดิมที่เก็บไม่หมดก็ยาวขึ้นแล้วค่ะเนี่ย ยาวขึ้นมาครึ่งเมตรแล้ว บางหน่อก็ยาว นี่ เห็นไหมคะ เนี่ย ยาวมากๆ คือเก็บไม่ทันค่ะ มันออกเยอะ ดูสิ นู่นน่ะ กอไผ่เต็มเลยเป็นสิบๆ กอ ใครจะกินทันเนาะ ตั้งใจจะเก็บไปฝากเพื่อน แต่ก็หมดแรงก่อน ทำสวนจนหมดแรงก็เลยไม่มีแรงเก็บค่ะ เดี๋ยวรอบนี้จะต้องเก็บไปฝากเพื่อน อันไหนที่ยาวๆก็ต้องปล่อยให้ขึ้นลำไปค่ะ ถ้าเป็นไผ่เลี้ยงไผ่อะไรป้าส้มก็ต้องกำจัด แต่ถ้าเป็นไผ่อันนี้ไผ่รวกเขากอไม่แตก กอไม่ขยายเขาก็จะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไอ้ลำเล็กๆ ลำไม่ใหญ่มาก ไม่เกะกะ ไม่รก ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลื่อยไม้เข้าไปใช้ได้เนาะ ดูสิ นี่คือของรอบที่แล้วเนี่ย ดูสิ ขนาดนี้เลย เนี่ย สูงเป็นเมตรแล้ว เก็บไม่ทัน อันนี้คือออกใหม่ อันนี้คือใหม่ๆ สดๆ จริงๆ วันสองวันนี่แหละ อันเนี้ยเนี่ย อาจจะเพิ่งออกวันเมื่อวานค่ะ เนี่ยดูสิ ออกแน่นมาก ยุงก็เยอะค่ะ เยอะมาก เยอะไปหมดเลย ไผ่รวก จากความตั้งใจทำซุ้มไผ่ทางเข้าบ้าน ตอนนี้ก็ได้ซุ้มไผ่สมใจค่ะ ได้ร่มได้เงา เดี๋ยวหาม้าหินอ่อนมาตั้ง จิบกาแฟยามเช้าสักชุดหนึ่ง นอกจากได้ซุ้มไผ่เราก็ได้ไม้ใช้ลำ แล้วเราก็ได้กินหน่อไม้ด้วย ดูสิ สุดยอดเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นไผ่เลี้ยงค่ะ เขาจะขยายออกมาเยอะ เห็นไหมเนี่ย ป้าส้มก็เลยต้อง อันนี้ต้องคุมโทนเขาหน่อยค่ะ คือคุมกอนี่ตัดออกไปเยอะเลย ดูสิ ตัดแล้วเขาก็แตกแขนง แล้วเราก็ต้องมาค่อยๆกำจัดแขนงเขา อย่าให้เขาเพิ่มปริมาณออกมาอีก เนี่ยค่ะ เนี่ย เราต้องมากำจัดออก ไม่งั้นก็จะรกขึ้นมาอีก ตอนนี้ก็จะเก็บไว้แค่ประมาณนี้ค่ะ กอหนึ่งสักไม่เกิน 10 ลำเนาะ นี่ถ้าขึ้นมาใหม่อย่างนี้ก็คือต้องเอาไปกินค่ะ นี่น่าจะเพิ่งขึ้นเมื่อวาน เพราะเมื่อวานฝนตกทั้งวันค่ะ เนี่ย นี่อีกดูสิ ฝนตกวันเดียวอย่างเนี้ย เป็นแขนงเราก็ต้องเอาทิ้งค่ะ เอาทิ้งเลย เขาจะได้ไม่โตแบบโตใหญ่เนาะ กอนี้ก็เหมือนกันเนี่ยค่ะ กอนี้ก็มีหนึ่งหน่อ สองหน่อ เราก็เก็บไปกินค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นตัดทิ้ง ถ้าเขาขึ้นมาใหญ่โตแล้วเราก็ตัดทิ้งค่ะ เพื่อการควบคุม ไม่งั้นเราจะจัดการเขาลำบาก เนี่ยค่ะ เอาไว้ประมาณนี้เขาก็จะดูไม่รกมากค่ะ ดูโล่งโปร่งสบายตา อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของเราเนาะ เราไม่ได้ต้องการกอไผ่ที่เยอะแยะ ไม่ได้ต้องการไม้ไผ่เยอะแยะ ไม่ได้ต้องการให้รก เราต้องการแค่ร่มเงา ต้องการสวยงาม เพราะฉะนั้นต้องควบคุมค่ะ ให้อยู่ในขนาดที่เราต้องการ โอเคค่ะ